จิตมันมีพลังนะ จิตมันมีพลังงาน คนเราชอบพูดถึงปาฏิหาริย์ หลวงปู่ดูลบอกปาฏิหาริย์ไม่มี มีแต่พลังงานของจิต งั้นอย่างเวลาจิตเราเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมานะ แล้วเราจะส่ง ให้สัตว์พวกเปรตพวกผีพวกอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยเราอุทิศส่วนบุญได้ แต่กับมนุษย์เนี่ยอุทิศส่วนบุญ ไม่ได้เขาไม่รับหรอกนะเขาไม่รู้เรื่อง แต่เราส่งกระแสของความปรารถนาดี นะภาษาโบราณว่าแผ่เมตตานะ ถ้าพูดยุคของเราก็คือส่งความปรารถนาดีไปต้องปรารถนาดีจริงๆนะ ไม่ใช่ปรารถนาปลอมๆกระแสของความปรารถนาดีมันเป็นพลังงานของจิตนะ นี่ถ้าเรามีความปรารถนาดีจริงๆพลังนี้แรงนะ แล้วถ้าหลายๆคนตั้งความปรารถนาด้วยกัน พลังงานยิ่งเยอะใหญ่เลยนะ วัตถุทั้งหลายเนี่ย มันก็มาจากพลังงานอีกทีหนึ่ง นะ เมื่อเราช่วยกันสร้างพลังงานที่ดี ให้กับโลกนี้ อย่าสร้างพลังงานที่เลว โลกก็จะสกปรกไม่น่าอยู่มากขึ้นมากขึ้น เหมือนทุกวันภาวนานะเราก็ส่งความปรารถนาดีไปยัง สัตว์โลกทั้งหลาย ฝึกนะฝึกตัวเองทุกวัน ถ้าทำได้อย่างที่หลวงพ่อบอกนะ เราไม่ต้องพูดเรื่องสมาธิเลย สมาธิมีอยู่แล้ว ในขณะจิต ที่เรามีความปรารถนาดีนะ ต่อผู้อื่นเนี่ย จิตเป็นกุศลนะ จิตมีสติ จิตมีสมาธิ นะ แต่ถ้าเจือ อกุศลลงไปนะเช่น อย่างอยากให้คนนี้เขาได้ดี แต่อย่าดีเกินไปนะอย่าดีกว่าเรานะอะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่ใช่ละ ปรารถนาดีก็ให้เขาดีเต็มที่ไปเลย ตั้งใจไว้นะ จิตของเราจะมีพลัง แล้วพลังของจิตตัวเนี้ยมันมหาศาลจริงๆนะ